สวัสดีครับครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของการเพิ่มเพื่อนในไลน์กัน นะครับ อย่างแรกก่อนเข้าไปที่แอป LINE นะครับ แล้วก็เข้าไปหน้าเพื่อนได้เลย ต้องทำความเข้าใจก่อนนิดนึงก่อนครับว่าในส่วนของการเพิ่มเพื่อนนั้นนะครับ จะช่วยทำให้เราครับมีเพื่อนเห็นได้เยอะขึ้นนะครับ เราต้อง add เขาก่อนนะครับ เพื่อให้เขา add กลับมาแล้วเขาจะเห็นในส่วนของไทม์ไลน์การที่เราโพสต์ข้อมูล ถ้าวันนี้ครับเห็นไลน์นี้ใช่ไหมครับ เห็นตรงเพื่อนเพื่อนเห็น 35 นะครับ ก็คือเขาจะมีการเห็นเนี่ยได้เพียงแค่ 35 คน นะครับ1ไลน์นะครับจะเต็มอยู่ที่ 5,000 ฉะนั้นเรา add ไปเลยครับ สามารถ add ได้ add ยังไงล่ะ เราไม่มีคนรู้จักหรืออะไรเงี้ยครับ ไปที่ตรงบวกครับ บวกนะครับ แล้วก็ค้นหาด้วย ID นะครับ มันจะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ID Line นะครับ ตัวนี้ครับผมต้องบอกงี้ว่าให้ทุกคนนะครับ search หาชื่อใครก็ได้ เป็นชื่อภาษาอังกฤษ อันนี้คือข้อแนะนำ trick แรกก็คือเป็นชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นคริสต์ศักราชก็ได้นะครับ ไล่อายุลงไปนะครับ ให้พอดีกับอายุเราก็ได้นะครับ สมมุติว่าอาทิเช่นวันนี้ครับผมอายุเกิด 1986 นะครับ อาทิเช่นชื่อผู้หญิงนะครับ H สุนีละกัน สุนีง่ายๆดี 1986 นะครับ search นะครับ ถ้าเรา search แล้วไม่เห็นไม่เจอ 1 ครั้งนะครับ ไม่เป็นไร ลองเพิ่มขึ้นไปครับ 1987 search เห็นไหมครับ เราก็สามารถ search เจอและเรากดเพิ่ม เขาคนนี้ครับก็จะกลายเป็นเพื่อนเราทันทีนะครับ แต่ต้องรอให้เขา follow back กลับก่อนนะครับ เอาใหม่นะครับ เราก็ search หนีไปเรื่อยๆครับ คิดชื่อคนมาหนึ่งชื่อแล้วเราก็ search ตามด้วยคริสต์ศักราช บวกลบ 10อาทิเช่นเมื่อกี้ครับ SUNEE 1987 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 88 บวก 10 ลบ 10 เท่ากับว่าตอนนี้อายุผม29 ก็จะเป็น 19 หรือ 39 ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรา search แล้วไม่เจอ สมมติ search แล้วไม่เจอครบ 3 ครั้งนะครับ ในส่วนของตัวไลน์เนี่ยเขาจะ ไม่ให้เรา search ต่อในวันวันนั้นอันนี้ครับครั้งที่ 1 วันนี้ผมจะทำให้เห็นเลยว่ามันจะขึ้นว่ายังไง นะครับ อันเนี้ยไม่เป็นไรก็คือ search เจอเราสามารถเพิ่มได้โอเคไหมครับ search ครั้งที่1นะครับเขาก็เรียกแล้วว่าไม่พบนะ ครั้งที่ 2 ไม่พบเหมือนเดิม นะครับถ้าแนะนำครับถ้าคุณ 2 ครั้งแล้วเนี่ยให้ค้นหาชื่อตัวเองคือชื่อ ID Line ตัวเองก่อน 1 ครั้ง แล้วค่อย search อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าคุณ search ครั้งที่ 3 แล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายไม่เจอ มันจะให้คุณหยุดในการ search ทันที แต่ถ้าเราเองเนี่ยครับ search ชื่อตัวเองก่อนมันก็ค้นหาตัวเองอีกทีหนึ่ง มันก็คือค้นหาเจอ เราก็สามารถ ค้นหาได้ต่อ โอเคไหมครับเหมือนผิดได้แค่2ครั้งครั้งที่3ห้ามผิดประมาณนี้นะครับแต่ถ้าผิดแล้วมันจะเป็นรูปนี้ครับปุ๊บจบแล้วครับครั้งที่3แล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าคุณไม่สามารถ search ได้อีกแล้วในวันนี้ครบ24ชั่วโมงก่อน โอเคไหมครับคุณสามารถ search ได้ครับวันหนึ่งนะครับ 200-300 คนได้เลย โอเคไหมครับผมแนะนำครับว่าสำหรับคนใหม่ๆเนี่ยครับอยากให้ add ทุกวันวันละ 200-300 คน แบ่งเป็นช่วงเวลาก็ได้ครับเช้า50เย็น50นะครับก่อนนอนอีก50ก็150คน นะครับติดต่อ1อาทิตย์เนี่ยคุณจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นอย่างเยอะมากและทำให้เราครับเวลาเราโพสต์ไทม์ไลน์นะครับ ก็จะมีผลลัพธ์มากขึ้นจะมีคนทักมีคนสนใจในส่งตัวสินค้าเรามากขึ้น โอเคไหมครับนะครับลอง search ดูนะครับลองทำดูนะครับไม่ทำไม่รู้นะครับสำหรับงานนี้นะครับสวัสดีครับ